ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในฤดูที่จะต้องเร่งบำเพ็ญ พยายามเร่งรัดเขาเถอะ บรรดาพระผู้ที่ บวชชั่วคราวก็มีอยู่หลายองค์ เวลาน้อยเหลือเกิน ให้พยายามรีบเร่งเขาให้มาก เวลาอันน้อยของเราเนี่ยให้รีบตักรีบตวง ให้รีบพยายาม การศึกษาธรรมปฏิบัตินั้น เราก็ศึกษากันมาพอสมควร จนกว่าจะมาบวชได้ ก็ได้บำเพ็ญมาแล้วพอสมควร ทำไมการบำเพ็ญของเรา จึงไม่ได้ผลเท่าที่ควร คือการทำของเรามันน้อย ยังไม่เต็มที่ มันจึงได้น้อย ขอให้เร่งเขามากๆกันแล้วกัน ตั้งอกตั้งใจเข้า พระเณรที่มีเวลายาว ก็ขอให้เร่ง เพราะสังขารมันไม่แน่นะสังขารนี่ไม่แน่ เรามัวแต่ไปผัดวันประกันพรุ่งอยู่ สังขารก็ไม่แน่ อาจจะเป็นอุปสรรคได้ อุปสรรคของการบำเพ็ญนี่ การเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็เป็นอุปสรรคได้ เพราะฉะนั้นสังขารนี่เอานิยายเลยก็เข้าไม่ได้ บางทีมันอาจจะมีเหตุอุปสรรคใหญ่ คือการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้ ก็เลยไม่สะดวกในการบำเพ็ญก็ได้ หรือนอกเหนือจากนั้นไปแล้วอีก สังขารเป็นของไม่แน่นอน ความตายอาจจะเข้ามาถึงได้ วันใดวันหนึ่งไม่แน่นัก แต่ในเมื่อความตายเข้ามาถึงแล้ว เราจะบ่นเสียดายก็ไม่ได้ หรือความตายมันเข้ามาถึงนี่ เราจะขอร้องขอวอนเขาก่อนว่าการบำเพ็ญยังไม่เป็นไป ขอช่วงระยะเวลาสักระยะหนึ่ง เพื่อจะประพฤติความดีนั้น พญามัจจุราชคือความตาย เขาจะไม่เว้น และไม่อโหสิ เขาย่อมจะปิดชีวิตเราทันที เพราะนั้นเรามองดูดีๆเถอะ และยิ่งมองแล้วก็ยิ่งน่าเสียดายนะ ถ้าหากในเมื่อมีอันเป็นไปแล้วก็น่าเสียดาย ผมคิดทุกวันของผม ของเก่าพูดเสมอ และผมก็คิดอยู่ทุกวัน คือคิดให้เกิดความปลื้มปิติ คิดในใจของตัวเองเนี่ย มีความขยันหมั่นเพียร ความคิดนั่นก็คือ เราเกิดมาพบปะของดี ได้แก่พระพุทธศาสนา เป็นของที่พบปะได้ยากที่สุดในโลก ไม่มีอะไรเทียบ อันนี้ผมคิดเหลือเกินคิดแล้วคิดอีกทบแล้วทวนอีก คิดแล้วก็ทำให้ผมปลื้มปิติ ในการเกิดมาในชาตินี้ ได้มาพบปะพุทธศาสนา แต่ในเมื่อมองชาติต่อไปอีกนั้น ไม่รู้เมื่อไหร่ผมจะมีโอกาสได้เจอ อันเนี้ยในเมื่อมองต่อไปแล้วนี่ เกิดความอับอั้นตันใจ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ เรามาพบปะแล้วซึ่งพุทธศาสนา ขอให้รีบตักรีบตวงให้รีบเอา ผมเตือนตัวเองทุกวันว่าให้รีบตักให้รีบตวงให้รีบเอาเถอะ ถ้าว่าเราไม่รีบเอาตอนนี้แล้ว ในวันข้างหน้านะ โอกาสที่จะพบปะอย่างนี้ยาก และอันหนึ่งที่ผมคิด ก็คือการเอาตัวของตัวเองเข้ามาบวชในบวรพุทธศาสนา อันนี้ยิ่งเป็นสิ่งประเสริฐ เพราะการเป็นฆราวาส คำว่าฆราวาส คาละคาลุ มันหนัก วาสะแปลว่าเป็นอยู่ เป็นบุคคลที่มีความเป็นอยู่ด้วยความหนักหน่วง ภาระธุระมันเยอะ การรับผิดชอบมันเยอะต้องดิ้นรนสารพัด ในเมื่อมาเปรียบเทียบกับสมณะแล้วแตกต่างกันมาก เราต้องอาศัยผู้อื่นยังชีพ ไม่จำเป็นจะต้องไปดิ้นรนขนขวายอะไร ในเมื่อมามองดูดีๆแล้ว มันเป็นโอกาสอันดีทีเดียว ที่เราจะต้องรีบเร่งกอบโกย บำเพ็ญความดี อย่างที่มีคนสีเทศนั่นแหละ หลักพุทธศาสนามีสามอย่างอันที่เราจะต้องบำเพ็ญประกอบ ศีล สมาธิปัญญาเนี่ยหลักมีแค่นี้ ศีลต้องให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ สมาธิต้องพยายามรีบทำ ตั้งใจให้มั่นพยายามอยู่เสมอ ส่วนปัญญาเราวิเคราะห์ตามสภาพของความเป็นจริง ปัญญาในที่นี้ หมายถึงโลกุตระปัญญา ไม่ได้หมายถึงโลกิยปัญญา ส่วนโลกิยปัญญา อันนั้นเป็นไปได้หลายรูปแบบ ทั้งดีทั้งชั่วเขาถือปัญญาด้วยกันทั้งนั้น แต่สำหรับพวกเราผู้ดำเนินทางสมาธิจิตนี้ เราถือในหลักโลกุตระปัญญา ปัญญาเป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ปัญญาที่จะเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยมันหลุดพ้นจากอะไร เอาอะไรมาเป็นเครื่องหลุดพ้น เราไม่หลุดเพราะอะไร เรามองดูเอง ฟังคำว่าไม่หลุดมันก็หมายถึงจิตใจ ไม่หลุดพ้นจากความเป็นอยู่ในโลก หลงความเป็นอยู่ในโลก เข้าใจผิด ตรงข้ามกับสิ่งที่มันเป็นจริงอยู่เสมอ อันนี้เรามองดูนะครับ เพราะนั้นคำว่าความหลุดพ้น เราก็ต้องเอาจิตของเราหลุดพ้นจากโลก หลุดพ้นจากกิเลสตัณหา จึงเรียกว่าหลุดพ้น อุบายวิธีที่ทำให้เขาหลุดพ้นนั้นเราก็มองเข้ามาให้ดีว่ามันไม่หลุดพ้นเพราะสิ่งอะไรมันหลงในเรื่องอะไร ไอ้ตัวสำคัญที่สุดไม่เกินคนหลงคน ไอ้คนหลงคนเนี่ยมันร้ายมาก หลงสังขารร่างกายเนี่ย ผู้หญิงก็หลงสังขารร่างกายผู้ชาย ผู้ชายก็หลงสังขารร่างกายของผู้หญิงอันนี้เป็นต้นต่อเป็นตัวต้นใหญ่ อันอื่นปีกย่อยสาขามันออกไปจากตัวนี้ เง่าโคตรของมันอยู่ตรงนี้ ตัวสำคัญ แต่ในเมื่อมันหลงกันเข้าไปแล้วเนี่ย เอาละทีนี้ อะไรมันจะออกดอกออกผลมาอีกนะ แสงมันจะฉายไปมุมไหนกันนะ มันสารพัด เพราะนั้นเราจะทำยังไง จึงจะทำให้ใจของเรา รู้สภาพของความเป็นจริงของสังขารสักที ว่าสังขารนี่ อะไรซึ่งเป็นสิ่งที่น่าหลง มองดูให้ดีๆสิอะไรมันน่าหลงกันเนี่ย น่าหลงตรงไหน ลองกำหนดถกหนังออกดูสิ ถกหนังออกมาแล้ว มันสวยนักหรือ ลองดูสิ มองให้ดีๆกันแล้วกัน แล้วอ่านให้ดีๆ ถกหนังออกมามันมีอะไรอีกมันก็มีเนื้อ มีเส้นมีเอ็นมีพังผืด มีกระดูกเป็นตัวโครงเรือน ลึกเข้าไปอีกก็มีไส้มีกระเพาะอาหาร มีตับ มองส่วนภายในเข้าไปทั้งหมดรวมสรุปแล้ว มันสวยนักหรือมันงามนักหรือ เรามองดูที่ ตัวเราฉันใดตัวเขาฉันนั้น ตอนเช้าเอาเข้าไปคืออะไร ลักษณะของสิ่งที่เอาไปนั้นคืออะไรเป็นยังไง พอถึงเวลาวันหลังอะไรมันออกมาเราก็ต้องดูเอาเอง อ่านดูจากตัวของเราไปหาผู้อื่นเขาก็เหมือนเราเราก็เหมือนเขา อะไรเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงร่างกายสังขาร สะอาดนักหรือสิ่งหล่อเลี้ยงเหล่านั้น ไม่ใช่ของเน่าหรอกหรือ ในเมื่อของเน่าเข้ามาหล่อเลี้ยง มันก็ต้องเน่า ความเป็นอยู่มันเป็นของเน่าอยู่แล้วตามสภาพของความเป็นจริงของเขา สิ่งหล่อเลี้ยงก็เป็นของเน่า แล้วทำไมถึงเรียกว่าสะอาดทำไมถึงเรียกว่าสวยงามสะอาดตรงไหนงามตรงไหน ลองพิสูจน์กันดูให้ดีๆสิ ถ้าเรามีวิธีทำให้ใจของเรายอมรับ สภาพของความเป็นจริงอันเป็นโคตรใหญ่อันนี้ได้แล้ว อันอื่นมันคอยระงับตามลงมา เพราะอันอื่นมันออกจากตัวเนี้ย ออกจากหลงเราแล้วก็หลงผู้อื่นเนี่ย ถ้าหลงถูกซะได้มันยังดีนะ มันหลงผิดซะด้วย หลงว่าร่างกายเป็นเราเราเป็นร่างกายซะด้วย ก็มาปนเปื้อดิ้นรนพยายามทุกวิถีทาง ซึ่งจะพักประคองให้ร่างกายเนี่ยไม่ต้องให้มันตายให้มันอยู่เนี่ยตลอดกาลเลย ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น เป็นห่วงเป็นใยแต่ร่างกายสังขารอันนี้แหละ ดิ้นรนกันเหลือเกินพยายามเหลือเกิน เรามองดูให้ดีๆสิอันนี้มันหลงถูกหรือหลงผิดมันหลงผิดสิ น่าจะคิดว่าจิตใจเป็นตัวของเราเรานั่นคือจิตใจซึ่งเป็นผู้บงการอยู่ภายในนั่นแหละจึงจะเป็นตัวของเรา ถ้าเราไปหลงตัวของเราซะมันดีหลงอะไร กลัวตัวของเราจะไม่มีเสบียง ในเมื่อเคลื่อนจากร่างกายไปแล้วร่างกายมันพังทลายเมื่อไหร่ จิตใจของเราก็ต้องไปก่อภพ การไปก่อภพของจิตใจต้องอาศัยสิ่งที่สะสมไว้ ทั้งดีและชั่วบาปและบุญเท่านั้นซึ่งจะนำพา ถ้าบุญกุศลเราสร้างสมอบรมไว้ดีหรือมาก เราก็ไปสู่ภพตามกำลังแห่งกรรมดีนั้น สูงหรือต่ำก็แค่ความดีของเรา ถ้าเราทำความชั่วล่ะ ความชั่วก็เป็นสิ่งนำพา ย่อมไปสู่ภูมิอันต่ำมีนรก เปรตสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นจิตใจคือตัวของเราโดยตรงเนี่ยจะต้องอาศัยเสบียง ที่กระทำหรือสะสมไว้ ในเมื่อที่เราเป็นมนุษย์อยู่ เราสะสมอะไรเราทำอะไรไว้ สิ่งนั้นแหละจะเป็นสิ่งอนุคามินีติดตามตัวของเรา หากในเมื่อเราหวนมาห่วง เป็นห่วง ในเรื่องลักษณะแบบนี้เรียกว่าห่วงถูกต้อง เราจะได้ดิ้นรนพยายาม แสวงหาเสบียงอันเป็นสิ่งอนุคามินีติดตามตัวเราไปให้มากเท่าที่เราจะทำได้ ประกอบความดีให้เกิดขึ้นในไตรทวาร ทั้งด้านกายวาจาและจิตด้วย ดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาหรือจะเป็นศีลสมาธิปัญญาก็ดีก็ต้องประกอบอยู่เสมอไม่ลดละ แต่นี่เรามันหลงผิดแต่สิ มันถึงได้ขนขวายในทางผิดผิด ดิ้นรนในทางผิดผิดเป็นห่วงเป็นใยผิดผิด ถ้าพวกเราเข้าใจถูก การดำเนินของเราก็ถูกการประกอบของเราทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นผลไพศาลที่ถูกต้อง อันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่าน พิจารณาให้ดีๆมันหลงเรื่องอะไรในใจของเรามันหลงอะไร เราติดตามสิ่งที่มันหลงให้ได้ มันเป็นสิ่งที่น่าหลงแค่ไหนนัก ทำไมมันถึงหลงนัก สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ทำไมถึงไปไม่พ้น มาเวียนว่ายตายเกิด และมาเผชิญปัญหาต่างๆ พอเผชิญปัญหาก็แล้วก็ร้องโอยโอยเป็นทุกข์ กระวนกระวายทั้งกายทั้งใจไม่รู้จะว่ายังไงกัน แล้วในเมื่อเราไปกระวนกระวายนะ เราควรคิดให้มันดีๆว่าใครสร้างให้เรา เราเป็นคนสร้างมาเราก็ยอมรับมันสิ ดูเถอะ มองให้ดีๆ ถ้าเรานี่เห็นว่าสิ่งที่เราเผชิญทั้งหมดนั้น ต้นเหตุมาจากเราเพราะเราหลงสิ่งที่ไม่ควรหลงมันจึงมาเวียนว่ายตายเกิด จึงได้มาเผชิญและประสบปัญหาต่างๆ ทั้งด้านกายและใจมีแต่ความทุกข์ทรมาน แต่ถ้าเราเนี่ยมองถูกต้องหาอุบายวิธีบำเพ็ญทางด้านสมาธิ สร้างอำนาจตปธรรมให้สูงขึ้น สามารถโอปนยิกธรรมคือสภาพแห่งความเป็นจริงนะ ให้จิตของเรายอมรับซะ ความเปลี่ยนแปลงของจิตใจจะไปกันแค่ไหน ถ้ายอมรับสภาพของความเป็นจริงแล้ว ย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปอีกจะมีปัญญาสอดเข้ามาเป็นคู่ ย่อมจะมองสภาพความเป็นจริงทั้งหลายเหล่านั้นถูกต้องเป็นลำดับ ขึ้นชื่อว่ากิเลส ที่บัญชาอยู่นั้นจะหมดไป มีแต่ธรรมะเข้าแทน การแสดงออกทุกอย่างต้องเป็นไปตามธรรมะ ต้องแสดงออกในทางที่ถูกที่ต้องที่ควร แสดงออกในทางที่เป็นไปเพื่อผลดี เป็นไปเพื่อผลเพื่อกุศลเป็นไปเพื่อการชำระล้างจิตของตัวเอง ไม่เข้าข้างกิเลสไม่วิ่งตามกิเลส ต้องเป็นไปตามรูปของธรรมะ การแสดงออกทั้งหมดมีธรรมะเป็นสิ่งประคับประคอง กลั่นกรองแล้วโดยดีคือสวดสติและปัญญา นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราหาวิธีทำให้ใจของเรายอมจำนน ต่ออำนาจแห่งสัพพธรรม ในเมื่อจำนนแล้วก็ไม่ต้องไปมองอื่น เราต้องพิจารณาในเรื่องสภาพของความเป็นจริงนี้ มันจึงจะเป็นไปเพื่อโลกุตระ ถ้าเรามุ่ง ในทางอภิญญาณสมาบัติ หูทิพตาทิพมีฤทธิ์มีเดชต่างๆนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น เพราะไม่ใช่โลกุตระ มันเป็นสิ่งย้อมใจทำให้ใจของเราเป็นหลง ตื่นเต้นหลงตัวเองหลงความยิ่งใหญ่หลงฤทธิ์หลงเดช ก็มักจะแสดงสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาแต่การแสดงขึ้นมานั้นสิ่งที่ต้องการคืออะไร มันไม่เกินจากโลกธรรมแปด โลกธรรมแปดมาครอบหัวเราอีกเราก็ต้องเกิดอีก มันไปไม่พ้น เพราะนั้นอภิญญาเหล่านั้นไม่ใช่ของวิเศษ อาจารย์เล่นมาจนพอ สร้างมันมาจนพอมาเล่นกลกันจนสนุกสนาน แต่แล้วไม่มีความหมายอะไรกับอภิญญาเหล่านั้น เพราะไม่ใช่เรื่องของโลกุตระ เรื่องของโลกุตระ ต้องเป็นไปเพื่อ ความหลุดพ้น ก่อนจะหลุดพ้นได้ก็ต้องรู้จักสภาพความเป็นจริงที่ถูกต้องให้จิตยอมรับมันจึงจะหลุดมันจึงจะพ้น อันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกองค์ ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติดำเนินให้ถูกให้ต้อง ทางคณะแม่ขาวนางชีผู้ปฏิบัติทั้งหลายก็เช่นกัน ขอให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติกัน เชื่อเหลือเกินว่าพวกเราจะก้าวไปสู่ธรรมะ ที่ถูกที่ต้องเป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ความทุกข์ทรมานสิ่งที่เราเผชิญทั้งหมด ทุกภพทุกชาติที่เราผ่านมานั้นมันจะหมดกัน มันจะหมดกันฉะนั้น เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกัน วันนี้คุยธรรมะสู่ฟังเล็กน้อย ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วขอยุติแค่นี้